สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะครับแล้วก็ FC โอ๊ดเยาว์ Family แฟนเพจทุกท่านนะครับพี่น้อง วันนี้อยู่ไอ้ งานศพพี่น้องอยู่งานขาวดำนะครับ งานขาวดำไปคุณตาพี่น้องคุณตาของโอ๊ตนะครับผมเป็นซึ่งก็เป็นพี่ชายตานะครับผมแต่ว่าก็ซ้ำพ่อใหญ่แหละ นะฮะ วันนี้ก็ เป็นมือที่สองนะครับ
เมื่อวานเราก็มาเนาะ
ว่านก็มาซอยงานว่านก็มาซอยงานเป็นด้วยวันนี้ก็มือที่สอง
เด็ก
วันนี้ก็สิไอ้ มันเป็นเจ้าภาพนะครับผมสวดอภิธรรมนะครับกับคุณแม่นะ แล้วก็ พอดี วันนี้มีข่าวเข้าหูมาว่ามีเรื่องดราม่าอะไรสักอย่างนะครับผมว่าเดี๋ยวบ่ได้ไปซอยงาน
นี่แหละพี่น้องค่ายากเดี๋ยวจิบอกให้ฟังเนาะว่าเป็นหยังเราคือบ่ได้ไปซอยงานทางบ้านสวนนะคะ
เสียต้อม ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้ตอน
มาเล่าให้ฟังแล้วกัน
นี้เราจะเข้าไปร่วมงานก่อนเพราะว่า
เราลงมา
ได้เวลาแล้วเราเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมนะคะ คืนนี้นะคะ
มีภพก็ต้องมีจากนะครับ เกิดมาตั้งอยู่ดับไปนะครับเป็นว่าเป็นสัจธรรม
สวยไปทำสวยไปทำ
ของโลกนะครับ
เจียว
กำลังยังถวายสงฆ์
สำหรับ วันนี้นะครับก็มีเจ้าภาพ
รอไอ้รออะไรนะรอเรียกคิวใช่ไหม
เขาก่อนรอถวาย
สวดอภิธรรม
รอถวาย
เราคิว
อยู่
ฮอด
สุดท้าย
ทั้งหมดนะครับ17
คิวเฮาเนาะ
เราคิวสุดท้ายเราก็จะไปถวาย
ชุด นะครับ
พ่อเข้าไป
17 ชุดนะครับ
17ชุดบ่เพิ่นว่า
ผมก็สิขออนุญาตอ่านราย
12
เอาบ่
ชื่อนะครับ
เจ้าน่ะคิว
เพิ่มมาอีกมั้ง
ผู้เป็นเจ้าภาพ
10เจ้าคิว 12
สวด
บ่
เลขมันจะอ่านนั่นเจ้าฟังชื่อเจ้าคิวใด
อภิธรรมในคืนนี้ นะครับ
อ่า
คือคณะที่หนึ่งนะครับขออนุญาตอ่านรายชื่อเลยนะครับ พ่อวิทูล ครับขอเรียนเชิญครับ
เขียนไล่ได้ เขียนไล่เขียน
ชุดที่13ครับ นายสิทธิโชคศิวชุดศิวสุดบ้านกุดแดง แม่ดอน พระสุรัตน์บ้านกุดแดงขอเรียนเชิญครับ
โอเคครับผม ตอนนี้ก็สวดไปทำเสร็จแล้วเนาะ ก็
แต่ว่าอยู่ในงานเราบ่ค่อยได้ถ่ายปานใดเนาะเพราะว่าคนหลายนำน่ะพี่น้อง
จ้ะ ก็ถึงเวลาเคลียร์ประเด็น <laughs> ดราม่าจากไสก่อน
ประเด็นดราม่าตรงนี้ตูนเนาะ
จากคลิปเสี่ยต้อมนะครับผม
เออเฮาวันนี้เฮามาเคลียร์ประเด็นดราม่าจากคลิปเสี่ยต้อมเนาะเพิ่นว่าอั่น
ไปดู
งานอิหยังก็มีแต่แบบว่า
เห็นแต่เขย
เห็นแต่เขยน้อยกับเขย
หน่อยกับเขยไง
ใหญ่จั่งซี้นะ
เขยกลางไปใส่จังซี่นะแต่บางคนก็ถามไม่เฉยหรอกถามว่าเอ้าโอ๊ตหายไปไหนเขยกลางหายไปไหนก็ถามซื่อนะแต่ก็บางคนก็ใช้ เหมือนคำแบบว่าเห็นในห้องหูเลยว่า แม่นเสียบ่เสียก็ฮู้เลยว่าเจ้าซังข้อยจั่งซี้นะ <laughs>
เดี๋ยวๆยังมีอีกอยู่
ฮะ
เขยโอ๊ดไม่เห็นมาช่วยเลยมีแต่มาถ่ายคลิปว่าซั่น
อ๋อบอกนี่อันหนึ่งแล้วก็
แต่ว่าอั่นสำหรับ FC เฮาอีหลีเนาะเขาเจ้าก็จะรู้เพราะว่าแผนกของเราหน้าที่ของเราคือตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ต้อง แต่ว่ากลางคืนนี่เรารับออเดอร์เนาะ เราเป็นแอดมินเราเป็นแอดมินอั่น Official แจ่วขายแจ่วขายหมูขายอันนี้ล่ะเราก็รับออเดอร์กลางคืนนำแล้วก็กลางวันนำเพราะว่ามีแต่เราสองคนรับออเดอร์
จ้า
แล้วก็ตื่นเช้ามาเราก็เป็นแผนกแพ็กของแม่นบ่แพ็กของแล้วเนาะบางทีเราก็จะไปแล่นซื้อของพวกปลาร้าพวกกระปุกพวกนั่นนู่นนี่หลายๆอย่างอะพวกกล่องน่ะก็มีแต่พวกเราไปแล่นซื้อ
แล้วก็
เพราะว่าหน้าที่คนละอย่างอะพี่น้อง
แม่ของโอ๊ตนี่ช่วงที่ไอ้เขาทำเนี่ยคือผมไปขุดมันมาแล้วก็ผมก็ไอ้ไปกบปุ๋ยให้แม่ผมพี่น้อง
เออแต่ว่าอั่นสำหรับ FC ที่เป็น
กบ
FC เราจริงๆอะเขาเจ้าจะรู้เนาะว่าเราไปอยู่ไส
คือกับบ่ได้ว่างมาซอยเพราะว่าคุณแม่คนที่ขับรถไถคุณแม่แล้วก็คือติดโควิดเบิดครอบครัวครับก็เลยโทรให้ลูกนี่มาไอ้กบปุ๋ยให้ทั้งหมดก็ไม่เยอะหรอกครับผม200กว่าไร่ครับ <laughs>
แต่เราก็เราก็ยอมรับอีหลีว่าบ่ได้ไปช่วยอีหลีเพราะว่าก็คายากเนาะก็
บัดนี้รถไถมาตายครับบัดนี้คือ เฮากบไปบ่ถึง10ไร่หรอกรถไถมาตายบัดนี้พอดีก็คุณตาผมก็เสียนะครับผมเนาะก็ลงโพสต์ไปอยู่
เออก็นั่นแหละมื้อวานเราก็มางานศพ
กลับมา
มื้อก่อนมื้อก่อนนี่เราไปหยังวะ
กลับมาซอยอยากซอยงานศพเพิ่น
มื้อก่อนเราพาแม่ไปนวด
ครับผมประมาณนั้น
พาแม่ไปนวดกลับมาเราก็ไปอันนี้เนาะแล้วมื้อวานก็มางานศพมื้อนี้ก็มางานศพ
ก็มีหลายคอมเมนต์อยู่มีคอมเมนต์ที่บอกว่า
โอ๊ตไม่เห็นมาช่วยเลยค่ะสู้ๆนะว่าซั่น
อันนี้ก็คือนี่แหละคือคนเขารักเราอยู่อย่างเงี้ย
เออนี่แหละนี่ๆๆเห็นบ่พี่น้อง
คือเขาเจ้าก็ บอกเขาเจ้าก็ไอ้ถามแหละว่าไปไสแต่
โอ๊ตไม่เห็นมาช่วยเลยค่ะแต่ก็มี FC มาคอมเมนต์ว่าก็โอ๊ดเยาเพิ่น โอ๊ดเยาเพิ่นเป็นหน้าที่แผนกแพ็กของนั่นนู่นนี่เพิ่นก็มีคอมเมนต์ให้อยู่ก็
ครับผม
ขอบคุณ FC ที่แบบว่าไปคอมเมนต์ ประเด็นดราม่าแทนพวกเรานำจั่งซี้นะพี่น้องมันก็มีหลายหลายหลายประเด็นหลายอั่นคำคอมเมนต์อยู่ดอกว่า อั่นเขยกลางขี้คร้านจั่งซั้นจั่งซี้ตาลิโตนเนาะ
ประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้นแหละ
พี่น้องเว้าบาปผัวข้อยเนาะหมู่เจ้าก็เห็นอยู่ตั่วผัวข้อยไปเฮ็ดเวียกอั่นมื้อนั้นช่วงก่อนจะมางานศพนี่ก็คือไปขุดมันช่วยคุณแม่บ่แม่น10มื้อพู้นบ่ไปขุดมันช่วยคุณแม่น่ะเป็น10มื้ออีหลีไปขุดมันช่วยคุณย่าเป็น10มื้อเลยแล้วก็ มาพักอยู่2มื้อก็ไปแข่งกีฬาพาเหย้าไปแข่งกีฬาไปแข่งวอลเลย์บอลเนาะมื้อนั้น2มื้อแล้วก็ บัดหลังจากแข่งวอลเลย์บอลเสร็จเพิ่นก็ได้มาขับรถไถกลบปุ๋ยให้คุณแม่ก็นี่ล่ะเลย ก็เนี่ยแหละประเด็นดราม่าคือเราก็บ่ได้ไปช่วยอีหลีล่ะแม่นบ่โอ๊ตก็บ่ได้มาช่วยอีหลีเพราะว่า
บน
ตื่นขึ้นก็ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกช่วยคุณแม่จั่งซี้นะ แล้ว
ก็มีเวียกทางคุณแม่ครับประมาณนั้น
เออมันก็มีคุณแม่เลาก็บ่มีไผจั่งซี้นะเพิ่นก็มีโอ๊ตเป็นลูกผู้เดียว
ก็มันคืออ่านก็เราก็ไม่ได้ผมก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังหรอกคือก็บ่เป็นหยัง ก็เขาเจ้าบ่รู้นะก็แล้วแต่เขาเจ้าครับ
เออ แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกเพราะว่าผู้ใดที่เป็น FC เราจริงๆเพิ่นก็จะรู้อยู่ดอกว่าเราไปไสแหน่แต่ว่าบางทีเราไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิป
เขาเจ้าบ่รู้ เวียกผม บ่ได้ถ่ายคลิปนะเวียกผมถ่ายคลิปบ่ได้เพราะว่าผมขับรถไถใส่ปุ๋ยแล้วก็ วันหนึ่ง40กว่าสอบนะครับผมพี่น้อง
แม่นค่ะบางทีเราก็
เฮ็ดผู้เดียว
เราไปนั่นไปนี่เราก็ไป
รถสองคันคนคนเดียว
ถ่ายคลิปตลอดเวลาจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยบ่รู้เนาะเพิ่นก็บ่ผิดดอกเพราะว่าเพิ่นบ่เห็นเพิ่นก็บ่เห็นไปเฮ็ดอีหลีก็บ่ได้ไปอีหลี
น่ะอย่างคนนี้นี่ เขาดูออกใครทำดีหน้ากล้องใครทำดีหลังกล้องอย่าว่ากันท่านอันนี้คือคนที่ประมาณว่าเขาไม่ได้ชอบโอ๊ตเยาประมาณนี้แหละคุณ
ไหนมันจะ
มันถือว่าไม่ได้มาโอ๊ตเยานะคุณทีทีนี่นะคุณทีทีนี่
เออก็ช่างเขาเจ้าบ่ต้องไปเอ่ยถึง
<laughs> ก็ว่าเป็นอย่างครับพี่น้องคนเรานะครับผม มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะครับใช่ไหมที่รัก
เออร้อยพ่อพันแม่พี่น้องเราสิเฮ็ดแบบว่าให้ทุกคนมารักเราเบิดซุคนมันเป็นไปบ่ได้ดอกแต่ว่าเราก็
มีคนรักก็มีคนเกลียดผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับผมเพราะว่าผมก็มีคนที่ผมรักแล้วก็ผมก็มีคนที่ผมเกลียดเหมือนกันพี่น้องมันเป็นสัจธรรมของมนุษย์จริงๆนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้มาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้เฉยผมก็เกลียดก็อยู่ในใจรักก็อยู่ในใจว่ากันไปนะครับไม่ซีเรียส
อืม ก็ เออเพิ่นมาคอมเมนต์เพิ่นก็หวังดีหั้นล่ะว่าเราคือบ่ไปช่วยงานเราก็บ่ได้ไปช่วยอีหลีแม่นบ่
ไม่จะไปช่วยได้ไงล่ะก็ผมไม่ว่าง
เออก็คนบ่ว่างเนาะพี่น้องคือว่านั่นล่ะ
แต่เขาไม่รู้ไงผมไม่ถ่ายคลิปลงแค่นั้นเองแต่คือที่คอมเมนต์ที่ผมบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ใน
เออ
มีคอมเมนต์นึงเขาลบไปแล้วแหละประมาณว่า
ลบไปแล้วเหรอ
เคย เคยไอ้เขยเล็กเก่งมากเขยใหญ่เก่งมากพ่อเอิงไม่ต้องเก่งมากมีแต่ไอ้ไม่มีแต่เขยกลางที่ขี้เกียจไม่ไปทำอะไรช่วยเลยอย่างนี้นะ
เออแต่ว่าอ่านไปเห็
อ๋อ
นคอมเมนต์นั้นที่ว่าเขยกลางขี้เกียจเออก็เลยโตนผัวอยู่เดะ
ไม่ไอ้นั้นผมไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเขาเลยรู้ว่าอ๋อไอ้เขาคงไม่ชอบเราอย่างนั้นแหละ
พอเห็นคอมเมนต์นั้นก็เออ
เขาคงไม่ชอบเรา
คิดสิโตนผัวอยู่เดะก็เฮ็ดเวียกงกๆจั่งซี้นะ
ไม่เป็นไรคือเขาคงไม่ชอบเราเขาไม่ชอบในตัวเราเราจะทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบเข้าใจไหมเธอเข้าใจไหม
โอเค
ก็เหมือนเรานี่แหละถ้าเราไม่ชอบใครสักคนเนี่ย คือ ทำดีอะไรยังไงผมก็เบ๊ปากใส่เหมือนเดิม จริงๆมันก็เป็นสัจธรรมของมนุษย์พี่น้องเนาะก็มีคนรักมีคนเกลียดว่ากันไปไม่ซีเรียสนะคะ
เขยใหญ่เลาก็อั่นบ่ได้ไปไสคือว่าล่ะเลาเป็นนั่นเลามีหน้าที่เฮ็ดอยู่ประจำบ้านสวนเลย
แล้วก็แกก็เป็นช่างเป็นงานถนัดแกด้วยเรื่องโรงเรื่องเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออแม่น เป็นงานออกนั่นโน่นนี่เลาก็ถนัดนำอะพี่น้องเทิงเลาก็บ่ได้ไปไสนำเนาะ
ผมขอไปอ่านที่หลังผมก็ยิ้มผมก็หัวขวนในไส้นะ <laughs> อะไรอีกเนาะใช่ไหม ประมาณนั้น
ดราม่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนายแต่ว่า
แต่ข่อย ไม่ได้ถ่ายคลิปข่อยถ่ายกับลูกอยู่เหมือนถ่ายกับลูกถ่ายของพุ่มลงตัว
มื้อไปน่ะบ่
ตอนนั้น
เสร็จแล้วมาถ่ายเจ้าของ
โอ้ยก็ไม่เป็นไรช่างเถอะไม่เป็นไรเรา
เออก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าเราจะมานั่งอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
ก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แล้ว แล้วแต่ความคิดคนคนเราก็
แม่นค่ะ มันก็คือว่าล่ะ
FC ที่เขาเจ้ามาบอกก็มีหลายคนอยู่ว่าอย่าตัดสินคนแค่เพียงคลิปแค่10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็นะก็มีคนมาบอกมาอย่างอยู่เนาะ
แม่นค่ะ คือบางทีอะ บางคนน่ะเฮ็ดนั่นโน่นนี่ก็บ่แม่นว่าถึงจะเป็นยูทูบเบอร์แต่ก็บ่แม่นว่ามาถ่ายทุกอิริยาบถในชีวิตประจำวันของเจ้าของให้คนเบิ่งแม่นบ่พี่น้อง เราก็ถ่ายบ้างเล็กน้อยเวลาว่างก็จั่งได้ถ่าย
ผมก็เวลา ผมไปทำงานอะไร ผมก็ถ่ายบางทีก็ถ่ายนะถ่ายอยู่ทำงานกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยถ่ายอยู่แต่ว่ากับพวกใดมาคอมเมนต์ว่า คือบ่มีเขยหน่อยมาซอยเขยใช้มาซอยนะไม่มีมาถามนะเหมือนกันนะ
อ้าวเพิ่นสิมาจั่งใดเพิ่นก็เฮ็ดเวียกของเพิ่นอยู่
การนั้นลาพี่น้องกับมีเวียกไผเวียกมันเนาะครับเนาะ
เออ พูดถึงว่ามันก็หน้าที่ไผหน้าที่มันหน้าที่
ก็ พอมีเวียกเข้ามาถ้าผมมาว่างผมถ้าผมว่างผมก็ต้องทำช่วยอยู่แล้วอยู่บ้านสวนนะครับ พี่น้อง
ก็คือว่าแหละพี่น้องนี่ล่ะสรุปคือก็บางคนอ้อสรุปคือทุกคนก็มีหน้าที่เป็นของเจ้าของเนาะโอ๊ตก็ช่วงนี้ก็ได้ไปช่วยงานคุณแม่ทางบ้านเพราะว่า
ครับผม
แม่เลาก็บ่มีไผแล้วมีโอ๊ตเป็นลูกชายคนเดียว
ซึ่งตอนนี้คุณตาก็มาเสียด้วยครับ ผมเสียแบบ
แม่นค่ะ
ฉับพลันค่ะเพิ่นก็ไปดีแหละ
ตอนนี้เราก็นี่ไปงานศพเราก็มาไปเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมคืนแรกเพราะว่าเพิ่นเสียเมื่อวานเนาะ
ครับ
ก็นับมื้อนี้เป็นคืนแรกเราก็เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมคืนนี้เป็นคืนแรกกับคุณแม่นะคะ
ก็มาช่วยงานเพิ่น
ตอนนี้เราก็กลับมาจากงานศพแล้วไป
จ้ะ
ช่วยงานเพิ่น
โอเค เคลียร์เนาะก็พี่น้องก็เคลียร์ก็ ดูเอาก็ไม่เชื่อ ก็แล้วแต่พี่น้อง
บ่ แม่นว่าเรามาเว้าให้เพิ่นเชื่อเราแค่มา
ใครมาบอกแค่มาบอกว่าเป็นไงบ่เป็นไงมั่งใดนะ
เว้าให้ฟังว่าทุกคนต่างหน้าที่ไผมันจั่งซี้นะพี่น้องคือกันเนี่ยงานหลักๆของเราคือเป็นแอดมินแอดมินขายแจ่วขายแจ่วนิลุยนี่ล่ะแล้วก็ตื่นเช้ามาเราก็แพ็กของบาดช่วงโอ๊ตบ่อยู่นี่เหย้าก็ได้แพ็กเอาเองเดะ
อืม จ้า
ทุกเทื่อเราก็แพ็กช่วยกันเนาะแต่ว่าช่วงโอ๊ตบ่อยู่ช่วงไปเฮ็ดงานช่วยแม่เหย้าตื่นมาเหย้าก็ต้องแพ็กเอาเองจั่งซี้นะพี่น้องก็
ครับผม
นี่ล่ะเรามีหน้าที่แล่นซื้อของแล่นซื้อนั่นโน่นนี่ซื้อบ่ว่าจะเป็นแจ่วนั่นโน่นนี่เราไปซื้อฮอดกาฬสินธุ์พู้นปลาร้านั่นโน่นนี่จั่งซี้นะพี่น้องก็นี่แหละ
บางที FC ท่านบางท่านก็ไม่รู้ก็ไม่ว่าเขาเจ้าหรอกเขาเจ้าอาจจะไม่เห็นเรา
เออเพิ่นบ่รู้
ในมุมที่ว่าทำงานช่วยกันอะไรอย่างงี้เขาบ่เห็นเขาโดนแล้วเขาเจ้าสิว่าเสียไปไสนะเจ้าถามถึงละ
แม่นค่ะ คน เออ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดบ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็สงสัยเพิ่นเออเราก็เลยมาเว้าให้ฟังนี่ล่ะ
จ้าโอเคครับ ก็ เอาง่ายๆสรุปก็คือ พี่น้องก็ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะครับ ทุกคนบนโลกนะครับผมพี่น้อง
เออ พี่น้อง
เพราะว่าเราไม่รู้ใจคนเดินไปนี่เราไม่รู้หรอกว่าเขายังไงยังไงนะครับพี่น้องเนาะ
แม่นจ้าร้อยพ่อพันแม่สิให้เขาเจ้ามารักเราทุกคนมันเป็นไปบ่ได้ดอก
ก็ แมนครับผม มันไม่มี เป็นไปไม่ได้ครับมีคนรักต้องมีคนเกลียดแน่นอนโอเคครับผม
เออ นี่แหละ
คลิปนี้ก็มาเคลียร์เนาะ
เคลียร์ประเด็นดราม่านะคะว่าเขยใหญ่ไปโอ้เขยกลางเป็นหยังคือขี้คร้านแท้ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยหมู่
ก็ แต่ว่า ไอ้บ้านสวนนี่ก็ งานที่แล้วละ แล้วเคยไงครับเสียตอนพี่แล้วแล้วมันนี่ก็ไปกวนในคลิปเราอยู่เราลงมันนี่
แม่น บ่
<laughs> ไปกวนแล้วไปแบกอยู่คือดราม่าเลยว่าคอยว่าไม่ช่วยไว้แล้วหัวกวนอยู่นะครับผมก็
ต่อไปก็จะเป็น
ส่วนผมนี่ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้เราซ่อมรถไถอยู่พอดีก็เดี๋ยวส่งการ ตาแล้วคุณตาแล้วครับ
หลังสงกรานต์เนาะก็จะได้ไป
ก็จะไปลุยให้คุณแม่อีก
ลุยงานให้คุณแม่อีกนะคะ
เหลืออีกประมาณ เกือบ200นะครับเกือบ200ไร่กบปุ๋ยอ้อยนะครับผมอ้อยหมดเลย
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่มาเคลียร์ประเด็นดราม่าแค่นั้นแหละนั่นนนี่
จ้าจ้า โอเคครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะคะ
ขอบคุณ FC โอ๊ดเยาว์ที่ยังติดตามยังเหนียวแน่นยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมใครที่เป็น FC เราจะรู้ว่าเป็นยังไงเนาะ ก็ไม่ว่ากัน
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ